เป็นไงบ้างคะปีใหม่
ครับผม
ปีใหม่ฉลอง
ฉลองเขาดาวอะไรยังไงคะ
ก็ปีใหม่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
อืม
ไปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ้าวไม่ได้ขี่ไปต่าง
เขาดาวบนมอเตอร์ไซค์ฮะ
อ๋อไม่ได้ขี่ไปต่างประเทศอันนั้น
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นคือไปหลังจากทริปมอไซค์หรือยังไง
ใช่ครับหลังจากทริปมอเตอร์ไซค์ครับ
อ่
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวที่ต่างประเทศครับ
ค่ะ
อืมอันนี้พาน้องไปเที่ยวเลยยังไงคะ
ใช่ครับก็ไปเที่ยวครับ
เออเหมือนให้เวลาเขาในแบบทั้งปีที่เหมือนแบบว่า
ไม่เอาครับก็นานๆเราก็ทำงานมาทั้งปีอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยหาเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยครับก็เป็นประเทศที่เราชอบอะไรเงี้ยก็อยากไป
อืม
อืม
บรรยากาศเป็นไงบ้างตอนที่เราไปเที่ยวกัน
หนาวมากหนาวมากครับแล้วก็ ก็โชคดีที่เตรียมเสื้อผ้าไปดีอะ
อ่
เออ
ก็เลยโอเค
า
เอออันนี้โอ้เลือกหรือว่าจีเลือก ที่จะไปอืม
ผมเลือกเองครับ
เป็นไงคะจะจีแบบ happy อะไรเงี้ยไหมคะ
happy ครับเพราะว่าโอเคครับไม่เคยได้ไปที่นี่
ไปลุยกันแค่ไหนอะรอบเนี้ย
เออ
ก็ไปหลายจังหวัดอะครับก็นั่งรถไฟนั่งอะไรเงี้ย
อืม
เรา plan เองเลยไหมคะว่าแบบ
ว่าจะไปที่ไหนยังไงบ้าง
ไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ความสายเปย์ล่ะคะขนาดไหนคะ
ไปไม่หรอกครับก็ต่างคนต่างช่วยกันครับ
เออ
จริงเหรอ
ใช่
ปกติได้ไปทริปแบบนี้กับเขาบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับนานๆนานๆครั้งครับ
ใช้เวลาด้วยกัน
สิ่งที่ plan ไปรอบนี้ได้ทำหมดไหมหมดกิจกรรม
ไม่หมดครับก็ยังมีที่อยากทำอีกอะไรเงี้ยอยากไปที่นู่นที่นี่ที่เราอยากไปแต่ว่าก็บางทีเวลามันไม่พออะไรเงี้ย
อ่า
รอบนี้ไปกี่วันแล้วอ่ะ
5 วันครับ
โอ้น้อยเนาะไม่เยอะไม่เยอะเลย
ใช่ งานแน่นจัง
จริงๆก็คืออยากจะไปนาน
ใช่ครับ
เรียกว่าล็อกคิวไว้นานไหมคะกว่าจะได้
ก็นานอยู่เหมือนกันครับ
โอ้ค่ะอย่าง moment พิเศษมีไหมคะในทริปนี้แบบมุมหวานๆของคู่เราอะไรเงี้ย
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็แบบ ได้ไปในที่ที่เราอยากไปมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็จะหวานๆมันก็ไม่ครับส่วนใหญ่ก็
เออ ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ค่อนข้าง มันสมบุกสมบันนิดนึงครับเพราะว่ามันหนาวครับแล้วก็อากาศมันแบบมันโหดอะไรเงี้ยเออมันก็
โอ้โห เออไม่ใช่แบบหวานแต่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่อะแต่มันก็ปกติอะไรเงี้ยมันก็
หวานปกติ
รู้จักกันมานานแล้วใช่
เออ
แต่เขาก็เป็นสายลุยอยู่ใช่ไหมคะในการที่จะต้องแบบขึ้นรถลงเรือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลุยครับลุยครับ
เขาสู้กับเราใช่ไหมรอบนี้
ใช่สู้ครับสู้ครับ
จันจิกับความลุยให้กี่คะแนนคะ
โหเอาไป9เลยฮะ
โอ้
อ้าว
เอ้าทำไมถึงลดหนึ่งอ่ะ
เต็มเต็มร้อยนะ
เต็มร้อยไม่ใช่ฮะเต็ม10ไหมพี่ครับผม
โอ้
เออ
เอออ่ะล่าสุดได้ข่าวว่า จันจิ
เห็นเขาไปแบบฝากไข่
ฝักไข่
อะไรอย่างเงี้ย
รู้รู้หรือรู้รู้ใช่
ลูกกระบวนการ
รู้ครับรู้ครับน้อง
ไหมอืมอืม
เขาได้มาบอกมาไง
เขาก็ปกติอยู่แล้วครับก็คือเรื่องของแบบผู้หญิงเขาก็จะมีแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
เพราะ
เขามีมาปรึกษาอะไรก่อนไหมคะก่อนที่จะ
ไม่นะครับเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญที่เขาปรึกษา
เออ
เขาไม่ได้ปรึกษาผม
ไม่หมายถึงแบบต้องบอกโอ้เปล่าอะไรอย่างนี้
ว่าเออ
เปล่านะครับน้องเขาก็ปกติแล้วเหมือนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องแบบต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อืมแต่มันเหมือนมีกระบวนการที่อาจจะต้องแบบว่าเพิ่มน้ำหนักหรือนู่นนี่นั่นมีความเครียดเรื่องฮอร์โมนอะไรเงี้ยเขา มันมีมาถึงเราไหมหมายถึงว่าเราเจอในภาวะแบบนี้บ้างไหม
ไม่นะครับน้องเขาก็ปกติใช่
อืม
เขาก็เตรียมตัวอย่างดีเลย
อืม
โอ้ยเขาเตรียมตัวแล้วเหมือนแบบ
มันเป็นสัญญาณอะไรยังไงไหมคะ
มันเป็นสัญญาณบางอย่างอะไรหรือเปล่า
ไม่นะครับมันก็หลายคนคิดว่ามันแบบโอ้โหจะแบบ
จะมี เออ
ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ยังครับเพราะคือน้องเขาก็แบบเตรียมตัวร่างกายมากกว่าครับใช่เพราะว่าแบบบางคนผู้หญิงบางคนเขาก็จะมีปัญหาเรื่องด้านนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อืมอืม อืม อืม
เออมันจะไม่เป็นการกดดันเราใช่ไหมคะ
อืม
ไม่จ้ะไม่
เหมือนบางคนจะมองว่าเป็นแผนของการวางแผนชีวิต
วาง
สเต็ปชีวิต
คู่ในอนาคตหรือ
อนาคต
อะไร
เปล่า
เออ
คือเขาก็วางแผนอนาคตแหละครับแต่ก็เราก็ไม่ได้แบบว่าแบบเจาะจงว่าต้องอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เขาคิดว่าแบบจะแบบแต่งงานเร็วๆนี้อะไรเงี้ยค่ะโอ้
แล้วเราต้องไป
ครับ
แบบจะแต่งงาน
คนอาจจะคิดว่าเออ
บางคนเขา
เร็วๆนี้
จะมี
คิดไป
แบบเป็น
ยังครับก็ต่างคนต่างก็ยังทำงานอยู่น้องก็ยังมีงานที่ต้องทำเยอะผมก็ทำงานอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีครับ
อ่า
เขารับช่อดอกไม้งานแต่งบ่อยนะคะช่วงหลัง
ส่วน
ให้เขาเดินสาย หลายงานแล้วนะ
เอาเหรอครับ
เขาเออเขาเป็น
แต่ช่ออยู่นะ
พวกพี่ติดตามมาเนี่ย
เออ
อ้าว เขาเป็นมือวางอันดับหนึ่ง
พี่เป็นนักข่าว
เป็นมือวางอันดับหนึ่งคว้าดอกไม้เจ้าสาวอยู่แล้ว
เออทุกงานเขาต้อง มีหนึ่งในส่วน
เขาคงเลือกจุดดีอะ เขาดู location ดีเลย
<laughs>
อ่า
เออ
โอ้ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะตื่นตัวในเรื่องของการฝากไข่อะไรเงี้ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้ผู้ชายล่ะเขามีต้องไปตรวจหรือว่ามีอะไรอย่างนี้กัน
จ้ะ
แต่เช็คความแข็งแรงเช็คความแข็ง
บ้างไหมช่วงเนี้ยเออมีตื่นตัว
เออ
แรง
เออมีตื่นตัว
มีบ้างไหมมีบ้างไหมสำหรับฝ่ายชายน่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเลยฮะ แต่ก็
แต่มีการพูดถึงหรือพูดถึงกันไหมเพราะว่าผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่ช่วงนี้เขาก็จะแบบพูดถึงเรื่องฝากไข่ต้องเตรียมตัวอะไรเงี้ยผู้ชายมีไหมหรือว่ายังไม่มีการพูดถึงกัน
ครับ ผมไม่มีผมยังไม่มีฮะแต่ก็มีผู้ใหญ่บอกว่าก็ต้องไปบ้างว่าอายุเราก็ได้แล้ว
อืม
โอ้เหรอ
ก็ต้องถึงเวลาที่แบบ
ต้องไปตรวจ
ตรวจอะไรเงี้ยครับ
ว่าเราแข็งน้องเราแข็งแรงไหม
ใช่
นะอ้าวจริง
เฮ้ยพี่แปลกๆเนี่ย
<laughs>
แข็งแรงนะ
อ้าว
เออ มันยังหนุ่มยังแน่นแหม
ใช่ครับฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมฮะ
เอา
อะไรคะ
ได้ค่ะ
คือตอนนี้ช่องผมอะฮะใน
เป็นไงคะ
ช่องมาริโอครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือตอนนี้มีการประมูลรูปครับก็ฝากแฟนๆอย่าลืมเข้าไปประมูลรูปครับเป็นรูปจากศิลปินที่จากละครเรื่องคือเธอครับ
อ๋อ อ่า
ก็คือเราจะเอาเงินนี้ทั้งหมดจากการประมูลไปช่วยเหลือเด็กมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมครับก็เลยจะ
อืม
อ๋อ
ฝากไว้ด้วยครับประมูลได้ตั้งแต่วันนี้ถึง14 กุมภาพันธ์นี้ครับ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่โอ้ทำคนเดียวป่ะเออ
โอ้ทำกับพี่โชครับกับทีมช่องผมอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืมอืมอืม
ก็ฝากไว้ด้วยครับในเพจ มาริโอ้ เมาเร่อ ครับ
อืม
ใช่ไหมครับผู้จัดการ
ใช่ครับ
เพจ มาริโอ้ เมาเร่อ ครับก็ฝากเข้าไปดูรูปแล้วก็ไปประมูลกันได้นะครับก็รายได้ทั้งหมดเลยก็จะไปช่วยเหลือ มูลนิธิเด็กอ่อน
รูปเหล่านั้นเรารวบรวมมายังไงบ้าง
ก็จะเป็นรูปเป็นซีนต่างๆที่อยู่ใน ละครเรื่องคือเธอนะครับแล้วก็
อืม
มี พี่อะไร
เดียว
มีพี่เพียวครับพี่เพียวเนี่ยพี่เพียวเป็นคนไปวาดรูปเนี้ยให้ครับ
อ่า
เป็นรูปวาดเป็นภาพวาด
เป็นรูปเป็นภาพวาดใช่ครับจากศิลปินพี่เพียวนะครับก็
อืม อ่า
น่ารักมากๆแล้วก็มีแบบหลายช็อตมากๆพี่ก็ฝากอยากให้ทุกๆคนเข้าไปช่วยประมูลกันเยอะๆครับ
อืมอืมอืม รายได้ทั้งหมดให้หมดเลยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับก็จะเอาไปช่วยเหลือมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมทั้งหมดครับ
ยอดเยี่ยม